กลิ้วกลิ้ว
ขอบพระคุณพี่ใหม่นะครับ ที่จัดออเดอร์ 20 ตะกร้าครับ ควานก็จัดให้เต็มตะกร้าใหญ่เลยครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับที่พี่ใหม่เข้ามาช่วยนะครับ ที่มาเมตตาช่องเล็กๆครับ ทางมะลิจัสมินครับผม ออเดอร์ใหญ่ 20 ตะกร้าครับ เพิ่งได้ทานครับวันนี้ครับผม ขอบพระคุณมากๆครับที่เมตตาน้องเนาะ น้องมะลิ สงสัยจะอร่อยน่าดูครับ ทั้งกล้วยทั้งแตงโมครับ กินให้อิ่มๆเลยลูก พี่ใหม่เขาเมตตา ก็ขอให้พี่ใหม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ เจริญรุ่งเรือง ปลอดภัยจากโควิดครับผม ร่ำรวยเงินทอง กิจการดีๆ ยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม กินเรื่อยๆเลยลูก ค่อยๆกิน เดี๋ยวจะติดคอ อันนี้ก็มีออเดอร์กล้วยกับแตงโมนะครับ จัดเต็มเต็มตะกร้าครับ ชุดใหญ่ 20 ตะกร้า ดูแววตาของมะลิครับผม วันนี้กินเร็วครับ <laughs> มะลิสงสัยหิวมากครับวันนี้ ตั้งแต่เช้าครับเพิ่งได้ทานครับ ควานก็ขอบพระคุณก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ